ครับผมในฐานะนักศึกษานะครับผู้เรียนรัฐศาสตร์นะครับในฐานะนักปกครองนะครับก็ต้องมีการพัฒนาทางด้านภาษาที่สำคัญก็คือเราใช้ติดต่อนะครับในทางราชการกับราชการในต่างประเทศนะครับก็คือ9ประเทศที่เหลือนะครับผมก็คือในฐานะที่ผมเรียนรัฐศาสตร์ก็คือต้องรู้การปกครองของประเทศต่างๆนะครับต้องรู้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับผม
คะ
ครับที่สำคัญนะครับผมมองว่าภาษาเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับเด็กไทยของเรานะครับเพราะว่าในส่วนของภาษาเราอ่อนกันมากนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าที่สำคัญก็คือภาษามาลายูที่จะใช้ในอินโดนีเซียมาเลเซียนะครับผมเราก็อ่อนกันมากนะครับเราต้องพัฒนากระบวนการเรียนรู้ในด้านภาษาให้เยอะนะครับแล้วก็ผมเห็นนะครับในส่วนของณปัจจุบันนะครับโรงเรียนประถมไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนนะครับมีการติดธงชาตินะครับแต่ละโรงเรียนนะครับทั้ง10ประเทศนะครับแต่ว่าเรายังขาดกระบวนการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้นักเรียนนะครับให้เด็กมีการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับแต่เราเป็นแค่ให้รู้จักแค่ธงชาติอย่างเดียวมันไม่ได้ครับผม
อย่างแรกต้องเข้าใจแล้วก็ รับรู้ว่าอาเซียนต้องเป็นเรื่องที่ต้องเปิดจริง ต้องทำจริง
ค่ะ
อย่างแรกคือต้องการเตรียมตัวก็คือต้องศึกษาข้อมูลของมัน แล้วก็ศึกษาพื้นฐานของภาษาอังกฤษเพราะว่าอนาคตมันเป็นเรื่องที่สำคัญในการใช้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราต้องอยู่ร่วมกับเพื่อนอีก 9 ประเทศเนาะก็เลย
ค่ะ
ต้องมีการปรับตัวแล้วเข้าใจถึงวัฒนธรรมเอกลักษณ์ของเขา
ค่ะ
เรียนรู้ถึงว่าความเป็นพี่เป็นน้องกันในอาเซียนเปิดให้นักศึกษามีความรู้ในด้านอาเซียนนะครับให้มีการศึกษามีการ
อ๋อค่ะ
เข้าไปดู บรรยายแล้วก็อ่านหนังสือห้องสมุดนะครับในเรื่องของอาเซียน
เรื่องของการเตรียมพร้อมถ้าจะว่าไปแล้วก็อีกประมาณ3ปีใช่ไหมคะถึงจะก้าวเข้าสู่อาเซียน
อืม
ถ้ามองเรื่องของการเตรียมพร้อมถ้าเตรียมพร้อมโดยส่วนตัวของตัวเองอันดับแรกคือ พอเป็นลักษณะของอาเซียนปุ๊บแน่นอนว่าคนทั่วไปมองเรื่องของภาษา
ค่ะ
มาก่อนเลยอันดับหนึ่งนะคะเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องของภาษาถ้าโดยส่วนตัวแล้ว ในเรื่องของภาษาตรงนี้อาจโดยส่วนตัวอาจจะเป็นจุดบอดนิดนึงนะคะแต่ก็ถือว่า เตรียมตัวพร้อมในระดับหนึ่งตรงนี้ ก็เรื่องของอาจจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของอาเซียนณขณะนี้นะคะเตรียมความพร้อมเรื่องของภาษา เรื่องของที่ว่าอย่างที่บอกว่าพอเป็นอาเซียนปุ๊บเราจะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นตรงนี้นะคะประเทศเพื่อนบ้านต่างๆทั้งหลายเราจะมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นก็อยากจะฝากประชาชนหรืออยากจะฝากน้องๆที่เป็นนิสิตนักศึกษานะคะว่าให้เตรียมความพร้อมได้แล้วในเรื่องที่ว่าเราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 ที่จะถึงนี้ค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะก็ต้องถึงเรื่องภาษาของแต่ละประเทศ คือต้องอย่างแรกก็คือต้องเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็ ต่อไปคือมาเลแล้วก็อันนั้นก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วต่อไปก็คือวัฒนธรรมของ แต่ละประเทศเราต้องเรียนรู้ว่าประเพณีของเขาของประเทศว่าเป็นอย่างไรแตกต่างอย่างไรกับประเทศไทยของเรา
ได้มีการเตรียมความพร้อมด้านการ ศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมของแต่ละประเทศครับแล้วก็เกี่ยวกับความรู้ แล้วก็ความรู้ของ เกี่ยวกับด้านภาษาอังกฤษตอนนี้ต้องถือว่ามีความกระตือรือร้นครับก็เราต้องเตรียมตัวจากตัวเราแล้วก็พยายามนำความรู้ของเราที่เราได้มาจากการเรียนของผมนำไปให้แก่สังคมกับชุมชนก็อยากให้ เยาวชนครับคือตอนนี้เราความรู้ ที่เราได้มาจากการเรียน การที่เราได้มาจากการศึกษาอยากให้เรานำความรู้ตรงนี้ไปนำไปสู่ชุมชนที่เราอยู่เพราะว่าการที่เป็นประชาคมอาเซียนการที่เราจะรับรู้ได้มันต้องเริ่มจากชุมชนต้องเริ่มรากฐานของสังคมถ้าสังคมมีความรากฐานที่แน่นมีความรู้ที่ทางเกี่ยวกับ อาเซียนที่แน่นมีความเข้าใจ หลักภาษามีความเข้าใจวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านเข้าใจการพูดภาษาก็จะทำให้การเป็นประชาคมอาเซียนของเรามีความเข้มแข็งแล้วก็สามารถ ประเทศไทยก็สามารถก้าวทันกับ สังคมอาเซียนได้ครับผม